ณลุ่มน้ำแห่งหนึ่ง เหล่าเรือน้อยใหญ่ ต่างก็วุ่นวายกับการแล่นไปข้างหน้า บ้างก็ทุลักทุเล บ้างก็ช้าอืดอาด บ้างก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
เราไปแบบฉิวๆสบายๆไม่ต้องแข่งกับใคร
ใช่ลมมันเย็น
เป้าหมายของเราคือต้องออกไปสู่แม่น้ำสายใหญ่ให้ได้นะ
ไปเลยมุ่งหน้าสู่แม่น้ำสายใหญ่
สายใหญ่
เฮ้ยนี่เรือเกยตื้นแล้วเธอไปยืนบนหัวเรือทำไมล่ะคิดว่าตัวเองเป็นโรสเหรอฮะเรือชนหินโสโครกก็เพราะเธอนี่แหละต้องโทษเธอคนเดียวเลยโทษคนอื่นไม่ได้เธอเพียวเพียวเลยเธอคนเดียวเท่านั้นเธอน่ะผิดเธอต้องรับผิดชอบนะ
จะล่มแล้ว
บ้าจริงถ้าเธอไม่ยืนหัวเรือเรือก็ไม่ชนหินโสโครกหรอกเธอต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เธอต้องรับผิดชอบ
หยุดเถียงกันเถอะล่มแล้ว
ดูดิเอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยฮะ เรือลากจูงแค่ลำเดียวพ่วงมาซะเพียบเลยมันจะรอดไหมเนี่ย
หน้าที่ลากก็ลากไปสิฉันไม่สนนะฉันตามอย่างเดียว
โอ้ยมันไม่ไหวนะเนี่ยมันหนักเกินแล้วเมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายล่ะ
เป็นหน้าที่คุณต้องลากไป
โอ้โห ผมว่ามันควรจะไปทางขวามากกว่านะต้องทางขวาสิทางขวาน่ะถูกอยู่แล้วอะถ้าคุณเชื่อผมมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก คุณหัดฟังคนอื่นบ้างสิไม่ใช่ตัดสินใจเองคนเดียวแบบนี้เห็นแก่ส่วนรวมบ้างสิมันต้องไปทางขวาไปทางซ้ายได้ยังไงไปทางขวาเชื่อผมไปทางขวาน่ะถูกต้องที่สุดแล้วไปทางขวาเราต้องไปทางขวานะ ถ้าไปทางขวาน่ะถึงนานแล้วเพราะว่าคุณน่ะดื้อแพ่งไม่ยอมฟังใครมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลย อินนี่บึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดฮัชชา
บึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดฮัชชาบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึด
ฮัชชา
จ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึด
ไปให้
จ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึด
ไปแล้ว
ดูสิเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วคุณไม่ยอมฟังผมบ้างเลยอะถ้าคุณฟังผมแต่แรกมันก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้หรอกป่านนี้เราควรจะไปถึงเป้าหมายนานแล้ว
ผมพูดเนี่ยคุณฟังผมบ้างสิ
คุณควรจะฟังผมก่อน
คุณต้องฟังผมผมพูดก่อนคุณนะ
ฉันขอพูดก่อน
ไปทางขวาผมว่าต้องไปทางขวาอย่างเดียวเลยไปทางขวา
คุณดูปากผมสิ
ไปทางขวา
ทางซ้ายดีกว่า
เอาเอาเอา หยุดพูดกันก่อนเถอะครับ
คุณฟัง
ได้เวลาฟังกันบ้างแล้ว
ขวาเชื่อผมไปทางขวาเถอะ
ผมอ้าอยู่
เกิดอะไรขึ้นในสังคมไทย
การเมืองอะเหรอฮะ วุ่นวายเยอะ แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเยอะ
เบื่อสิ คือมันมีผลน่ะต่อความเป็นอยู่กับการดำรงชีวิตของเราอ่ะ
ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สบายใจไม่มีความสุขที่เห็น ประชาชนของประเทศแบ่งเป็นสองฝ่าย
วันนี้ช่องว่างระหว่างชนชั้น รายได้ของประชาชนเราห่างกันฟ้ากับเหว
เกิดจาก กลุ่มผลประโยชน์ผูกขาด
เป็นเรื่องของกลุ่มการเมืองนี่แหละ ที่ที่เขาก็ แสวงหาอำนาจกัน
ด้านหนึ่งของมันก็คือการสื่อสารการพูดคุย เพียงแต่ว่าการพูดคุยสื่อสารที่มันมี มีอารมณ์อยู่เนี่ยมันอาจจะให้ความรู้สึกว่ามันทะเลาะกัน
เป็นปัญหาความขัดแย้งในข้อมูลความคิดความเชื่อการเลือกข้าง
ณตอนนี้ เราเป็นเรือประเภทใด เรือใกล้อับปาง ประเทศชาติไปไม่รอด
แล้วอยู่อย่างนี้แหละโอ้ย
ไม่ยอมเงี่ยหูฟังกันเลย
ก็ถ้าฟังผมซะก่อนนะคุณควรจะฟัง
เรือพ่วงช้าอืดอาดกว่าจะถึงเป้าหมาย
ช้าจริงๆ
พ่วงกันอยู่นี่แหละโอ้ยชาติหน้าจะถึงไหนไหมเนี่ย
เรือในหนองพายวนไปวนมา ออกจากหนองไม่ได้ เพราะหางเสือไม่ดี
นานละเสียเหงื่อมาเยอะแล้วยังไม่ไปทางไหนเลยเนี่ย
พูดอยู่ว่าทางซ้าย
หาฝั่งไม่เจอ
หรือจะเป็นเรือกันเชียงที่พร้อมพุ่งไปข้างหน้าอย่างมีจังหวะและมีพลังร่วม
บึดจำบึดจำบึดจำบึด
ก็น่าจะเป็นเหมือนเรือในหนองเหมือนทุกคนมีความคิดดีอยากพาประเทศไปในทางที่ดีแต่ว่าก็วนอยู่อย่างนั้น
ตอนนี้เราต้องยอมรับมันเป็นระบบเรือพ่วงอยู่แต่สิ่งที่มันพ่วงต่อกันมาเนี่ย มันคือปัญหา
เรือ พ่วงอ่ะพ่วงกันอยู่มันไม่ไปไกลจะช้าลง
ณปัจจุบันเหรอพี่ว่าน่าจะเป็นเรือ เรืออับปาง
น่าจะเป็นทั้งทุกเรือเลยเป็นทั้งเรืออับปาง แล้วก็เป็นทั้งเรือที่เรือที่มันกำลังแย่เรือที่มันผุที่มันแบบว่ารั่ว อะไรอย่างเงี้ยครับกำลังจะจมครับ
แล้วเรือแบบใด เราใคร่เป็น
แน่นอนทุกคนก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าอยากให้เป็นเรือกันเชียงที่ทุกคน ร่วมมือร่วมใจแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม
ได้แค่คิดแต่ความจริงเราจะทำได้ไหมแค่นั้น
พวกแกนะไม่เคยเชื่อฉันเลย
ทำไมอ่ะถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวมันก็ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้หรอก
เราจะเป็นเรือกันเชียงได้อย่างไร ถ้าเรายังไม่ฟังกันและ
ตัวเองก่อน
โอ้
ก็มีแต่พัง พังและพัง เพราะเราไม่ฟังกันและกัน
มันก็พังกันแบบนี้คุณไม่ฟังผมอ่ะ
ฟังอยู่
คุณเถียงทั้งปีถามจริงคุณสีอะไรเนี่ยฮะ
ผมไม่มีสีผมถอดเสื้อผมไม่ใส่เสื้อ
โอ้โหอุจจาระแบบนี้เนี่ยฮะไปใส่เสื้อก่อนแล้วมาฟังกันดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลย
นี่ฉันบอกให้ไปทางซ้ายขอร้อง
ผมบอกให้ไปทางขวาไงไปทางขวาเชื่อผมไปทางขวาดีกว่า
แต่จะมีหนทางใด ที่จะทำให้คนไทยฟังกันได้บ้าง
เราจัดทำโครงการชื่อว่าสันติประชาธิปไตย สันติประชาธิปไตยคือเป้าหมาย อยากเห็นสังคมการเมืองไทยเป็นประชาธิปไตยและมีสันติสุข โครงการนี้ สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้ประสานงานที่สำคัญ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุน จากโครงการ SAPAN ที่ได้รับการช่วยเหลือจาก องค์กร การพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาหรือ USAID ส่วนวิธีการ คือจะเชิญคนที่เห็นต่างกัน มาพูดคุยกัน ฉันมิตร เราขัดแย้งกันได้ทะเลาะกันได้แต่อย่างสุภาพ
แล้วก็กระบวนการนี้เนี่ยนะครับพยายามจะสร้างพื้นที่ที่รู้สึก ปลอดภัยสำหรับคนที่มีความคิดเห็นที่ต่างกันแล้วก็อยากจะพยายามจะสื่อสารให้กับคนในสังคมได้เห็นว่าถ้าสามารถจัดกระบวนการแบบนี้นะครับในชุมชนต่างๆหรือหรือพื้นที่ต่างๆได้เนี่ยก็จะช่วยให้คนเราเนี่ยมีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนและเข้าใจกันมากขึ้นครับ
ขณะเดียวกันสังคมไทยไม่ค่อยถนัดการฟัง เราจึงเน้นเรื่องการฟัง
ในกระบวนการของการฟังเพื่อให้เกิดสันติภาพเนี่ยนะคะมันเป็นการฟังด้วยใจอะค่ะ เป็นการฟังโดยที่ เรา ไม่ใช่แค่ได้ยินเฉยๆแต่เป็นการฟังที่จะเห็นความเป็นมนุษย์ของกันและกันว่าเวลาคนพูดเนี่ยเขาต้องการสื่อสารอะไรมาขณะเดียวกันถ้าเราจะฟังให้ได้ รู้ถึงเนื้อหาของเขาด้วยเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องฟังแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา
แต่นี้ถ้าพูดฟังขึ้นมาลอยๆเนี่ยคนก็จะไม่สนใจ ก็เลยเติมสร้อยนะครับข้างหน้า ว่าอึด ฮึดแล้วก็ฟังอึดแปลว่าอดทนอดกลั้น ฮึดแปลว่ามีกำลังใจมีความหนักแน่น ส่วนฟังแน่นอนนะครับถ้าเปิดพจนานุกรมดูจะพบว่าท่านบัญญัติไว้ ฟังคือ ตั้งใจสดับ
เราใช้วิธีการที่เรียกกันว่า Open Space นะคะหรือการเปิดพื้นที่นะคะ ซึ่งมันจะเป็นกระบวนการที่เน้นว่าประเด็นความสำคัญของการพูดคุยทั้งหมดเนี่ยมาจากตัวผู้เข้าร่วมเองและทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่จะเสนอได้ทุกประเด็นที่ตัวเองเห็นว่าสำคัญก็มีการนำไปขับเคลื่อนต่อในแต่ละภูมิภาคนะคะในแต่ละกลุ่มจังหวัดนะคะซึ่งตอนนี้ก็กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือตอนบนตอนล่างนะคะภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตอนบนตอนล่างนะคะ
ในโครงการสันติประชาธิปไตยคนเห็นต่างกันมาคุยกันขอให้รับฟังซึ่งกันและกันอย่างอดทนหนักแน่นและตั้งใจ
ได้เวลาหันหน้าเข้าหากัน ได้เวลาฟังกันมากขึ้น ได้เวลาอึดฮึดฟัง หลังจากได้อึดฮึดฟังกันแล้ว ทำให้เราเข้าใจประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ประเด็นใหญ่คือ หนึ่ง ความเสมอภาคและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สอง การศึกษาของพลเมือง สาม การมีส่วนร่วมถกแถลงรัฐธรรมนูญ และ สี่ การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ความเสมอภาคและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันคืออะไร ฟัง แล้วจะเข้าใจ
การเคารพศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นคน ของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะของคนเล็กคนน้อย คนยากคนจน เป็นศีลธรรมพื้นฐานของสังคม เป็นรากฐานของสิ่งดีงามในสังคม เช่นประชาธิปไตย การเคารพสิทธิมนุษยชน ความยุติธรรม และความเป็นธรรมเป็นต้น ถ้าสังคมใดขาดศีลธรรมพื้นฐาน ตรงนี้คือการเคารพศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นคนของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแล้ว สิ่งดีงามเหล่านั้น ก็ยากที่จะเป็นไปได้ จะเป็นแต่ในรูปแบบเท่านั้น เช่นประชาธิปไตยอาจจะมีการเลือกตั้ง แต่ก็เป็นไปตามรูปแบบ ไม่ได้มีประชาธิปไตยจริงๆ ประชาธิปไตยจริงๆจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราเคารพศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นคนของคนทุกคน และการที่เราจะแก้ไข ทำให้เกิดความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำได้เนี่ยจำเป็นต้อง ทำที่ตรงศีลธรรมพื้นฐาน คือการเคารพศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นคนของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
สิทธิสตรีสิทธิเด็กก็เป็นสิทธิ ขั้นพื้นฐานที่จริง กฎหมายมันก็เขียนไว้ ถูกต้องนะคะสิทธิของมนุษยชาติสิทธิของคนนี่มีเท่าเทียมกันอย่างมาตราสามสิบเขาบอกว่าหญิงและชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ควรเลือกปฏิบัติ
ที่เป็นผู้หญิง ออกมาแล้วนะคะสู่สังคมเช่นเข้ามาสู่วงการเมืองท้องถิ่นมาเป็นสอบต.แต่ก็ไปเจอกระแสว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมาอะไรกันนักกันหนาก็เขาไม่มองว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีหนึ่งมือสามารถยกได้เหมือนเหมือนผู้ชายแต่ผู้ชายมองว่าผู้หญิงในอบต.เป็นแค่ดอกไม้ประดับ
เราต้องมาปรับเปลี่ยนเรื่องวิธีคิด ฐานทางความคิดนี่น่าจะมีเวทีที่ปรับเปลี่ยนเพราะว่าแม้กระทั่งตัวผู้หญิงเองยังไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน
ในเรื่องของสิทธิชุมชนเนี่ยนะคะมันก็เป็นจุดเริ่มต้น ของความขัดแย้งของความเหลื่อมล้ำในในสังคมนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวเหล่านี้นะคะคิดว่าทุกสังคมไทยเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิชุมชนให้มาก ในเรื่องของ พี่น้องประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่ที่มีปัญหากันตอนนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วย้อนกลับไปดูมูลเหตุของปัญหาเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้แหละค่ะชุมชนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเกาะกลุ่มกันให้เหนียวแน่นจะต้องรวมตัวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเป็นกลุ่มเป็น เครือข่ายก็ตามนะคะเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เราสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้รู้เท่าทันกันปัญหาสำคัญณวันนี้คนไทยรู้ไม่เท่ากันมันถึงได้มีการแบ่งแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีจำเป็นที่ชุมชนจะต้องให้ความสำคัญ
เพราะฉะนั้นสิทธิเบื้องต้นที่ชุมชนพึงมีตั้งแต่สิทธิมนุษยชน สิทธิของชุมชนในการที่จะตัดสินใจกำหนดชะตาชีวิตของตนเองเนี่ยมันหายไปจากจาก ความเป็นมนุษย์นะคะ สิทธิของชุมชนที่จะกำหนดว่าที่นี่ควรจะต้องพัฒนาไปอย่างไรเนี่ยมันถูกกำหนดมา จากส่วนบนแล้วเป็นกระแสลงมาจนอำนาจของทุนสามารถหยิบฉวยประโยชน์ตรงนี้เนี่ยไปใช้ได้ เพราะนั้นประเด็นเหล่านี้สะท้อนถึงรูปธรรมในเรื่องของการจัดการตนเอง สิทธิของการได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลนะคะสิทธิที่จะตัดสินใจในการที่จะเลือกว่าจังหวัดของเราจะพัฒนาไปแบบไหน
สามอันนี้คืออันสามอันหลักที่ผมนึกถึง แต่ hate speech โดยตัวมันเองเนี่ยพูดออกมาปั๊บยังไม่ถึงกับทำร้ายใครสักทีเดียวนะฮะ สิ่งที่จะเป็นตัวทำร้ายคนเนี่ยคือสิ่งที่ผมเรียกมันว่า do harm speech do harm speech จะเป็นคล้ายๆกับเราใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากจนถึงขั้น เรียกร้องให้เกิดการทำร้ายคนนะครับ
สังคมไทยเต็มไปด้วยทุกวันนี้ผมคิดว่า เต็มไปด้วย hate speech โดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ต ซึ่ง ใครก็ได้สามารถจะเผยแพร่ hate speech ต่อฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะไม่เคยเจอหน้าเลย ผมยังถือว่าคำอย่างควายแดงแมลงสาบเป็น hate speech
ถ้าคำว่าควายแดงควายเหลืองอะไรอย่างเงี้ยผมว่านี่มันเป็น hate speech ลองนึกคำฉายาพรรคเพื่อไทยอะไรที่เขาตั้งกันเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ เป็นเป็นคำคำไปนะอย่างเช่นแมลงสาบเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นคำที่มัน มันใช้ได้มันเป็นฉายาทางการเมือง
เอ่อผมขอเถียงคือเมื่อกี้คุณใบทองแห้งบอกว่า ใช้คำว่าแมลงสาบเพราะมันอธิบายความเป็นลักษณะใช่ไหมฮะคือในแง่นั้นคนที่ใช้คำว่าควายแดงเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนกับลักษณะของความเชื่อเขาต่อคนเสื้อแดงว่าคนเสื้อแดงมันโง่ถูกจูงจมูกง่ายเพราะฉะนั้นคำว่าควายแดงก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าเส้นแบ่งน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะคือเรียกอะไรที่มันไม่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ยที่มันต่ำกว่ามนุษย์ อ่าเป็นสัตว์ที่ถูกมนุษย์คือทั้งสัตว์สองชนิดเนี่ยถูกมนุษย์เอารัดเอาเปรียบผมไม่ได้เรียกร้องให้มีการเซ็นเซอร์ไม่ให้มีการแบนแต่ผมเรียกร้องให้มีความรู้สึกเท่าทันในสังคมให้ทั้งสังคมเท่าทันกับการใช้คำเหล่านี้หรือหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น แล้วหากใช้เนี่ยก็พึงระลึกไว้ว่าอาจจะทำให้เกิดความเกลียดชังได้
ปัญหาก่อนจะถึง hated speech เราพูดถึง hated mind hated thought เราคิดต่อว่าเอ้ยทำไมคนไทยถึงเกลียดกันวะ เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างถือหางคนละข้างแล้วก็พยายามดึงคนเป็นพวกก็ให้ข้อมูลไอ้ฝั่งนี้ไอ้เสื้อเหลืองก็บอกทักษิณโกงไอ้ฝั่งนี้ก็บอกว่าอภิสิทธิ์เป็นฆาตกร จริงเท็จ เราไม่รู้แหละแต่ตอนนี้เราใส่ข้อมูลกันจนเละเลยเพราะต่างคนยึดมั่นถือมั่นกับข้อมูลของตัวเองไม่ได้เปิดใจฟังข้อมูลของฝั่งตรงข้ามเลยผมต้องการความจริงโต้เถียงถกเถียงด้วยความจริงด้วยปัญญา การที่จะพูดมีเรามี freedom ที่จะคิด ใครจะรักใครชอบใครเราไปห้ามไม่ได้แต่เรารู้ว่า freedom of expression มันไม่ได้มีอิสระเสมอไปจะต้องมีรับผิดหน้าที่รับผิดชอบระมัดระวังไม่ให้ไปละเมิดผู้อื่น
ไอการพูดถึงเรื่องการ hate speech เนี่ยบางทีคือคล้ายๆกับว่า สิ่งที่เราถกกันในทางหลักการเนี่ยทำไป แต่ผมไม่คิดอีกอย่างนึงคือว่าเรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับมวลชนการด่ามวลชนพันธมิตรการด่ามวลชนเสื้อแดงอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งต้องระมัดระวัง
การศึกษาของพลเมือง ดีพอหรือไม่ เปิดใจรับฟัง
ถามว่าทำไมประชาธิปไตย ซึ่งประสบความสำเร็จในประเทศอเมริกายุโรปแล้วก็หลายประเทศในเอเชีย ถึงล้มเหลวหรืออย่างน้อยยังไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย เป็นเพราะคนไทยไม่เหมาะกับระบอบประชาธิปไตยเช่นนั้นหรือ เป็นเพราะประชาธิปไตยเป็นของฝรั่ง ประชาธิปไตยจะสำเร็จได้ประชาชนต้องเคารพกฎหมาย ต้องมีระเบียบมีวินัยเคารพสิทธิผู้อื่นซึ่งคนไทยดูเหมือนว่าจะไม่มีสักข้อเลยดังนั้นประชาธิปไตยจึงล้มเหลวในประเทศไทยการเมืองไทยจึงมีปัญหาเพราะใช้ระบอบการปกครองที่ไม่เหมาะกับคนไทยใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะประชาธิปไตยนั้น ล้วนแต่เคยล้มเหลว มาแล้วในประเทศตะวันตกทุกประเทศ สิ่งที่ประชาชนในประเทศเหล่านี้ เขามีความสามารถในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคารพกฎหมาย การเคารพสิทธิผู้อื่นการยอมรับความแตกต่างการมีวินัยและมีความรับผิดชอบนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งซึ่งสร้างขึ้นมาจากการศึกษาทั้งสิ้นประเทศเหล่านี้ล้วนแต่มีสิ่งที่เรียกว่าการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองถ้าจะกล่าวโดยสรุปอะไรคือคุณสมบัติของความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเราสามารถสรุปได้เหลือเพียงแค่สามข้อ ประการที่หนึ่ง การเมืองนั้นก็เปรียบได้กับการแข่งกีฬา ฟุตบอลคือเรื่องของคนสองกลุ่ม ที่มีความขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงทั้งสองทีมต่างอยากชนะทั้งคู่ แต่จะมีทีมชนะได้เพียงแค่ทีมเดียวคำถามคือทำไมถึงแข่งบอลกันได้ทั้งทั้งที่ขัดแย้งกันถึงขนาดนี้คำตอบก็คือว่า เพราะการแข่งฟุตบอลนั้นมีกติกาแต่กติกานั้นเป็นเพียงแค่ตัวหนังสือมันจะมีสภาพบังคับขึ้นมาได้ต่อเมื่อคนทำตามกติกา ดังนั้น คุณสมบัติของความเป็นพลเมืองในข้อแรกคือต้องเคารพกติกาประการที่สองครับ ประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่ประชาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศประชาธิปไตยจึงหมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศเราจึงมีสิทธิและเสรีภาพในประเทศของเราเองดังเช่น เจ้าของบ้านย่อมมีสิทธิในบ้านตัวเอง แต่บ้านหลังนี้ไม่ได้มีเราอยู่เพียงแค่คนเดียว ประชาชนคนอื่นในประเทศก็เป็นเจ้าของบ้านเหมือนกันดังนั้นสิทธิของเราจึงใช้ได้เท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นเรามีกติกาอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเอามาสอนนักเรียนไม่เคยเอามาสอนนักศึกษาเราจึงเกิดประชาธิปไตย